ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูต้อจะมาสอนในเรื่องอัตราส่วนเป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่เคยเรียนกันเลยนะคะ อัตราส่วนคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ อัตราส่วนนะคะคือการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณนะคะ ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์นะคะ ก็คือจะเป็นตัวตัวนี้ก็คืออ่านว่า A ต่อ B นะคะ เขียนแทนด้วยอัตราส่วนปริมาณ A ต่อปริมาณ B นะคะ เอาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เขาบอกว่าแม่ทำน้ำกะทิสำหรับใส่ขนมลอดช่อง ใช้กะทิห้าถ้วยผสมน้ำตาลปี๊บสี่ถ้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยเขาใช้กะทิกะทิห้าถ้วยผสมน้ำตาลปี๊บสี่ถ้วย เวลาเราจะเขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่าอัตราส่วนอ่ะเป็นอัตราส่วนของอะไรคะ จะเป็นอัตราส่วนของกะทินะคะ ต่อ ต่ออะไร ต่อน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ย เราจะเขียนว่าเป็นอ่ะนักเรียนมาดูค่ะ กะทิเราใช้เท่าไหร่คะ ใช้เป็นห้านะคะ ส่วนน้ำตาลปี๊บล่ะ น้ำตาลปี๊บเราใช้สี่ เราก็เขียนเป็นห้า แล้วก็จุดๆอย่างนี้ก็คือห้าต่อสี่นะคะ อันนี้เราเขียนแบบนี้ได้เลย เพราะว่าหน่วยของกะทิกับหน่วยของน้ำตาลปี๊บใช้หน่วยเป็นถ้วยเหมือนกันนะคะ หรือเราจะเขียนในรูปนี้ก็ได้ หรือตอนแรกคุณครูเอาของกะทิขึ้นก่อน ถูกไหมคะ กะทิต่อน้ำตาลปี๊บ นักเรียนอาจจะเขียนเป็นอัตราส่วนของน้ำตาลปี๊บต่อกะทิก็ได้นะคะ ของน้ำตาลปี๊บต่อกะทิเป็นอ่ะแต่ถ้าเราเอาน้ำตาลปี๊บต่อกะทิเนี่ย เราก็จะไม่ได้ห้าต่อสี่แล้ว เรามาดูว่าอะไรอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าคือน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บคือสี่นะคะ อ่า ต่อ ต่อก็ใส่จุดจุด อ่า ต่ออะไร ต่อกะทิ กะทิคือห้า ก็จะกลายเป็นว่าอัตราส่วนของน้ำตาลปี๊บต่อกะทิเป็นสี่ต่อห้านะคะ ก็คือดูก่อนว่าเราเอาอะไรขึ้นนะคะ ตัวไหนขึ้นก่อนก็ต้องสัมพันธ์กับตัวที่อยู่ข้างหน้าขึ้นก่อนเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปนี้ได้เลย เพราะว่าหน่วยของปริมาณทั้งสองปริมาณเป็นหน่วยเดียวกันก็คือถ้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปนะคะ เขาบอกว่าต้นกล้าทำน้ำเชื่อมโดยใช้น้ำตาลทรายสองถ้วย ผสมกับน้ำหนึ่งแก้ว เห็นไหมคะ ของตัวอย่างนี้จะเป็นหน่วยที่แตกต่างกันนะคะ หน่วยที่แตกต่างกัน ถ้าหน่วยที่แตกต่างกัน เราจะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะเขียนว่า อัตราส่วนของน้ำตาลทรายเป็นถ้วย เราจะเขียนกำกับหน่วยไว้เลยนะคะ เป็นถ้วย ต่อน้ำที่หน่วยเป็นแก้ว เป็น อ่ะ เราเอาน้ำตาลทรายขึ้นก่อน น้ำตาลทรายก็เป็นสอง แล้วน้ำก็เป็นหนึ่งนะคะ ก็จะได้ว่าอัตราส่วนของน้ำตาลทรายเป็นถ้วยต่อน้ำเป็นแก้วเป็นสองต่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูขอขยับให้มาอยู่ตรงกลางหน่อย เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นนะคะ อ่า อันนี้ก็คือหน่วยต่างกัน นักเรียนจะต้องระบุหน่วยไปเลยนะคะ ระบุหน่วยมาด้วยนะคะ หรือจะเขียนอยู่ในรูปนี้ก็ได้ก็หรือเราจะเขียนแบบปกติก่อนก็ได้นะคะ อัตราส่วนของน้ำตาลทรายต่อน้ำเป็น ก็จะเป็นสองต่อหนึ่ง แต่เป็นสองถ้วย เราเขียนระบุหน่วยมาเลยนะคะ ต่อหนึ่งแก้วนะคะ จะเขียนหน่วยอยู่ข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ หรือจะให้มันไปอยู่ข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ในกรณีที่หน่วยเข้าต่างกันนะคะ แต่ถ้าหน่วยเขาเหมือนกันก็เขียนเหมือนข้อแรกที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะ อ่า มาดูข้อถัดไป อ่า ดูข้อถัดไปเขาบอกว่าไข่ไก่หกฟองราคาสามสิบบาท เห็นไหมว่าหน่วย หน่วยต่างกันอีกแล้ว เราก็ต้องเขียนระบุหน่วยไปด้วยนะคะ ก็จะได้ว่าอัตราส่วนของไข่ไก่ ไข่ไก่เข้าเป็นฟองนะคะ เป็นฟอง ต่อราคาเป็นบาท เป็น เป็นอะไรต่อเท่าไหร่คะ เป็น หก ต่อ สามสิบ นะคะ หรือเราจะเอาหน่วยไว้ข้างหลังก็ได้ อัตราส่วนของไข่ไก่ ไข่ไก่ต่อราคา เป็น หก หกอะไร ต้องเขียนว่า หก แล้วก็ฟองด้วยนะคะ ต่อ สามสิบ บาทนะคะ สามารถเขียนได้สองแบบเลยนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะเลือกใช้แบบไหน เอาหน่วยขึ้นมาไว้ข้างหน้าก่อนเขียนเป็นสัญลักษณ์ หรือเขียนสัญลักษณ์แล้วก็ใส่หน่วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า แล้วเรามาดูข้อถัดไปค่ะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่ารถบัสแล่นได้ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราก็มาเขียนเลยอัตราส่วน อัตราส่วน รถบัสคือเป็นระยะทางนะคะ ก็คืออัตราส่วนระยะทาง ระยะทางเป็นกิโลเมตร บอกหน่วยเข้าไปก่อนเลย กิโลเมตร ต่อเวลา เวลาหน่วยเป็นเท่าไหร่คะ เป็นชั่วโมงนะคะ เป็นชั่วโมง เป็น แปดสิบ ต่อ หนึ่ง นะคะ หรือนะคะ หรือถ้าเราไม่อยากเขียนหน่วยไว้ข้างหน้า เราก็เอาหน่วยไปไว้ข้างหลังนะคะ หรืออัตราส่วนของระยะทาง ต่อเวลาเป็น อันนี้พอไม่มีหน่วยข้างหน้าหน่วยต่างกัน เราก็ต้องระบุหน่วยนะคะ เป็น แปดสิบ กิโลเมตร ต่อก็คือจุดๆเนี่ยคือต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เลือกเอาว่าเราอยากจะใส่หน่วยเนี่ยไว้ข้างหน้า หรือจะเอาหน่วยไว้ข้างหลังนะคะ ในกรณีที่หน่วยเขาต่างกัน แต่ถ้าหน่วยเขาเป็นหน่วยเดียวกัน นักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องใส่หน่วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ อัตราส่วนที่เท่ากันคืออะไร เราจะมาดูกันนะคะ อันนี้จะมีเด็กทั้งสามคนเนี่ยเขาทำขนมโดยใช้อัตราส่วนของน้ำต่อแป้งมันสำปะหลังเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เรามาดูคนแรกเขาบอกว่ามินเนี่ยใช้อัตราส่วนของน้ำต่อแป้งมันสำปะหลังเป็น สามต่อหนึ่งนะคะ เป็น สามต่อหนึ่งนะคะ แสดงว่ามินเนี่ยใช้น้ำเนี่ยเป็น สาม เท่า ถูกไหมคะ เป็น สาม เท่าของ แป้งมันนะคะ น้ำเป็นสามเท่าของแป้งมัน เพราะว่าน้ำมีอยู่สาม แป้งมันเนี่ยใช้อยู่แค่หนึ่ง ก็คือเอาสามมาหารหนึ่งเท่ากับสามเท่านั่นเองนะคะ เรามาดูแพรวค่ะ แพรว แพรวใช้อัตราส่วนน้ำต่อแป้งมันสำปะหลังเป็นหกต่อสองนะคะ เราอยากรู้ว่าน้ำเป็นกี่เท่า เราก็เอาน้ำมาหารด้วยแป้งมัน หกหารสองก็เท่ากับสามนะคะ แสดงว่าแพรวเนี่ยใช้น้ำเป็นสามเท่าของแป้งมันนะคะ อ่า แล้วมาดูคนสุดท้ายค่ะ แพรว แพรวไปแล้ว มาดูคนสุดท้ายคือเจนนะคะ เจนใช้อัตราส่วนน้ำต่อแป้งมันสำปะหลังเป็นเก้าต่อสาม ถูกไหมคะ เราอยากรู้ว่าเป็นกี่เท่า เราก็เอาเก้ามาหารสาม เก้าหารสามเท่ากับสามนะคะ แสดงว่าเจนเนี่ยก็ใช้น้ำเป็นสามเท่าของแป้งมันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งสามคนทั้งมินทั้งแพรวทั้งเจนเนี่ยใช้น้ำเป็นสามเท่าของแป้งมันสำปะหลังทั้งหมดเลยนะคะ นั่นหมายความว่าทั้งสามคนเนี่ยใช้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน แล้วเราจะมาดูกันว่าอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยเราจะหายังไงนะคะ จากเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ามินแพรวเจนเนี่ยของมินเนี่ยเป็นอัตราส่วนสามต่อหนึ่งของแพรวเป็นหกต่อสองส่วนของเจนเป็นเก้าต่อสามเนี่ยซึ่งจะเห็นว่าทั้งสามคนเนี่ยใช้น้ำเป็นสามเท่าของมันสำปะหลังเลยนะคะ แสดงว่าทั้งสามคนเนี่ยใช้ในปริมาณที่อัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันจะเท่ากันเนี่ยมันคิดได้จากอะไรนะคะ จากอันแรกเนาะสามต่อหนึ่งเท่ากับหกต่อสองเนี่ยเวลาเราคิดนะคะ นักเรียนดู อันนี้ตัวหน้าถูกไหมคะ ตัวหน้า อันนี้ตัวหลัง สีแดงคือตัวหลังนะคะ อัตราส่วนนะมีตัวหน้ากับตัวหลัง เวลาเขาเทียบเนี่ยเขาก็จะตัวหน้ากับตัวหน้าก็จะมีความสัมพันธ์กัน ตัวหลังกับตัวหลังก็จะมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งความสัมพันธ์จะต้องมาจากความสัมพันธ์เดียวกันก็คือจากสามเป็นหกเนี่ยก็คือเขาคูณสองถูกไหมคะ แล้วจากหนึ่งเป็นสองก็คือคูณสองเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่ามาดูข้อถัดไปก็คือเก้าต่อสามเท่ากับสามต่อหนึ่งเนี่ยคิดยังไง อ่ามาดูตัวหน้าก่อน ตัวหน้าคือเก้ากับสามนะคะ ตัวหลังคือสามกับหนึ่งนะคะ มาดูว่าสัมพันธ์กันยังไงค่ะ ตัวหน้ากับตัวหน้าค่ะ ตัวหน้ากับตัวหน้าจากเก้าเป็นสามก็คือเขา หารด้วยสามนะคะ แล้วตัวหลังจากสามเป็นหนึ่งเนี่ยเขาก็หารด้วยสามเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นการหาอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยเราจะใช้การคูณหรือหารแต่ละจำนวนในอัตราส่วนด้วยจำนวนนับจำนวนเดียวกันนะคะ ตัวหน้าก็ต้องคูณตัวหน้าแล้วก็จะได้อัตราส่วนอีกอัตราส่วนหนึ่ง ตัวหลังคูณหรือหารก็จะได้อัตราส่วนอีกอัตราส่วนหนึ่งนะคะะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ลองหาอัตราส่วนที่เท่ากันอย่างอันนี้เขาบอกว่า ให้หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ อีกสี่อัตราส่วนนะคะ เราก็ตั้งก่อนเลย เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ นะคะ จะเท่ากับอะไรอ่ะเราจะใช้การคูณหรือหารก็ได้ถูกไหมคะ อย่างเช่นอันแรก นักเรียนอาจจะคูณด้วยสอง นักเรียนก็ต้องคูณด้วยสองทั้ง ตัวทั้งอัตราส่วนทั้งสองจำนวนเลยนะคะอ่ะคูณด้วยสอง นักเรียนก็จะได้ตัวข้างหน้าคือหนึ่งร้อยแปดสิบต่อตัวข้างหลังเป็นหนึ่งร้อยนะคะอ่ะหาอีกหนึ่งตัวอ่ะเก้าสิบต่อห้าสิบนะคะ เท่ากับอ่ะถ้าไม่คูณด้วยสอง คูณด้วยสิบล่ะ คูณด้วยสิบก็ได้ แต่ก็ต้องคูณด้วยสิบทั้งสองจำนวนนะคะ คูณด้วยสิบก็จะกลายเป็น เก้าร้อยต่อ ห้าร้อยนั่นเองอ่ะถ้าไม่ใช้การคูณก็ใช้การหารก็ได้นะคะอ่ะเก้าสิบต่อ ห้าสิบ เท่ากับอ่ะใช้การหารอ่ะหารด้วยสิบตัวนี้ก็หารด้วยสิบก็จะกลายเป็นเก้าต่อห้านะคะอ่ะถ้าหารด้วยตัวจำนวนอื่นล่ะเก้าสิบต่อห้าสิบ นะคะ หารด้วยห้า หารด้วยห้าสิ หารด้วยห้า ก็จะได้เป็นห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษสี่ ห้า แปดเป็นสิบแปดนะคะต่อไปห้าสิบหารห้าก็เหลือ สิบเห็นไหมเราก็จะได้อัตราส่วนอีกสี่อัตราส่วนแล้วก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบต่อหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งอัตราส่วน เก้าร้อยต่อห้าร้อยนะคะอีกหนึ่ง อ่ะเก้าต่อห้านะคะแล้วก็สิบแปดต่อสิบ นะคะดังนั้นการหาอัตราส่วนที่เท่ากันก็คือนักเรียนหาจำนวนเนี่ยมาคูณหรือหารด้วยจำนวนเดียวกันนะคะต้องเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ โอเคไหมเราก็จะได้อัตราส่วนที่มันเท่ากันนั่นเองค่ะ มาหาอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะ หาจำนวนที่หายไปเนี่ยเขาบอกว่า ห้า ข้อแรกเนาะ ห้าต่อเก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ต่ออะไรก็ไม่รู้ เรามาดูความสัมพันธ์เนาะ ตัวหน้าเนี่ยมันก็ต้องเท่ากับตัวหน้า ถูกไหมคะ แต่ว่าจะคูณหรือหารด้วยอะไร นักเรียนมาดู ห้า ทำยังไงถึงจะเป็น สี่สิบห้า ก็ต้องคูณด้วยอะไรคะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ถูกไหม ตัวนี้ตัวข้างหน้าคูณด้วย เก้า ตัวข้างหลังก็ต้องคูณด้วย เก้า นะคะ เก้า คูณ เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ตอบ แปดสิบเอ็ด ได้เลยนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง อ่ะ มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ สี่สิบแปด เท่ากับอะไรไม่รู้ต่อ ยี่สิบสี่ อันนี้เขาให้ตัวหลังมาเราก็ต้องมาหาความสัมพันธ์ของตัวหลังก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของตัวหลัง เห็นไหม สี่สิบแปด เนี่ย จาก สี่สิบแปด เหลืออยู่ ยี่สิบสี่ แสดงว่ามันน้อยลงก็ต้องหาร ถูกไหมคะ หารด้วยอะไร หารด้วย สอง นั่นเองนะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ต้องหารด้วย สอง เช่นเดียวกันนะคะ หารด้วย สอง ได้เท่ากับ หกสิบ นะคะ ตอบ หกสิบ ได้เลยนะคะ อ่ะ ข้อที่สาม แปดสิบเอ็ด ต่ออะไรก็ไม่รู้ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ต่อ สิบสอง อันนี้เขาให้ตัวข้างหน้ามา ดูตัวข้างหน้านะคะ นี่ จาก แปดสิบเอ็ด เหลือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย แสดงว่าเขาหาร ถูกไหมคะ หารอะไร หารด้วย สาม นั่นเองนะคะ แสดงว่าตัวนี้ เขาก็ต้องหารด้วย สาม หารด้วย สาม เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าตัวเนี้ยหารด้วย สาม ตัวเนี้ยคืออะไรนะคะ เราก็ทำกลับกันก็คือถ้าตัวนี้เราไม่รู้ตัวนี้ เราก็ต้องหาตัวนี้โดยการคูณด้วย สาม นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น สิบสอง คูณ สาม เท่ากับ สามสิบหก นะคะ เห็นไหม เพราะว่านักเรียนดูอันนี้พอทำ ทำย้อนกลับเนาะ ถ้าตัวนี้เป็นหาร แล้วเรารู้ตัวนี้ เราก็ทำย้อนกลับโดยการเอาตัวนี้มาคูณแทนนะคะ มันก็จะย้อนกลับมาเป็นตัวนี้นะคะ แล้ว สามสิบหก หาร สาม ก็เป็น สิบสอง จริงๆนะคะ ต่อมาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าอะไรไม่รู้ต่อ สิบสาม เนี่ย มันเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ต่อ เก้าสิบเอ็ด นะคะ นักเรียนมาดูค่ะ อันนี้เขาให้ตัวข้างหลังมาเนาะ มาหาความสัมพันธ์ของตัวข้างหลังก่อน มันได้เท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบเอ็ด กับ สิบสาม แสดงว่าเขาหารหรือคูณ หารถูกไหมคะ หารลงนะคะ หารด้วยเท่าไหร่ หารด้วย เจ็ด นะคะ หารด้วย เจ็ด นะคะ เก้าสิบเอ็ด หารด้วย เจ็ด แสดงว่า หนึ่งร้อยห้า อยากหาตัวข้างบนก็ต้องหารด้วย เจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ เอา หนึ่งร้อยห้า หารด้วย เจ็ด ได้เท่าไหร่คะ ลองตั้งดู หนึ่งร้อยห้า หารด้วย เจ็ด นะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เหลือเศษ สาม ดึง ห้า ลงมา เจ็ด ห้า สามสิบห้า อ่า ไม่เหลือเศษนะคะ คำตอบก็คือ สิบห้า นั่นเอง ตอบ สิบห้า ได้เลยนะคะ ส่วนข้อ สาม ตอบ สามสิบหก นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน นักเรียนจะต้องดูก่อนว่าเขาให้ตัว ตัวไหนมานะคะ อ่า ตัวไหนที่หายไปเราก็ต้องมาหาความสัมพันธ์จากตัวที่เขาให้มาก่อน ตัวข้างหน้านะคะ ถ้าตัวข้างหลังหายไปเราก็ต้องมาดูตัวข้างหน้าว่าข้างหน้าเขาสัมพันธ์ยังไงนะคะ อันนี้คุณครูก็ขอให้เราเนี่ยทำใบงานใบแรกก่อนเนาะ ก็คือเขียนอัตราส่วนตามที่คุณครูกำหนดให้ให้ถูกต้องก่อน ส่วนใบงานถัดไปเรื่องโจทย์ปัญหาเดี๋ยวครูต้อจะทำคลิปสอนอีกหนึ่งคลิปนะคะ ยังไงก็ขอให้เราตั้งใจทำใบงาน ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ